รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาวนกเขาใหญ่ ทุกท่านนะครับ ท่านที่รักในการต่อนกเขาใหญ่ รักในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ รักในเสียงนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม นี่ก็เป็นลูกเจ้ามดง่ามนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะจิกอาหารเล่นเองแล้วนะครับผมป้อนแล้วก็ผม แกล้งทำอาหารให้หกๆไว้ที่พื้นนะครับ แบบนี้นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ตัวพี่นะครับ พี่ก็เริ่มสอนน้องให้จิกนะครับ แล้วก็จิกกินเล่นกินเองไปนะครับ แป๊บเดียวเขาก็เล่นเป็นกินจนหมดนะครับ นั่นนะครับ ผมป้อน กี่วันนะครับ ผมออกมาเมื่อวันเสาร์ที่ 10นะครับ ผมเอาลูกนกออกมาจากแม่นะครับ นี่ก็วันศุกร์นะครับ1 2 3 4 5 6 7 วันนะครับ 7 วัน เขาก็เริ่มที่จะจิก กินเองแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังป้อนอยู่นะครับ ยังป้อนอยู่ ก็ป้อนแห้งนะครับ ป้อนแห้ง วิธีป้อนก็มีหลายช่องนะครับ ที่ทำไว้แล้วนะครับ ผมก็ จะไม่ทำนะครับ เพราะว่า มีอาจารย์หลายท่านได้ทำไว้แล้วนะครับ วิธีการป้อนลูกนกนะครับผม แต่มาอัปเดตให้ดูนะครับว่า ลูกนกก็แข็งแรงนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะจิกกินเอง เริ่มเล่นนะครับ ผมก็ป้อนแห้งนะครับ ผมป้อนแห้งแล้วก็มี เม็ดดอกหญ้านะครับ แล้วก็อาหารลูกไก่นะครับ หัวอาหารลูกไก่นะครับ เสริมบำรุงให้เขานะครับ ให้เขา เสริม บำรุงให้เขานะครับ พอเขาโตนะครับพอเขาโต เริ่มที่จะถ่ายขนใหม่นะครับ เราก็เลิกให้กินอาหารนะครับ เลิกให้กินอาหารลูกไก่ ให้กินแต่ ข้าวเปลือกนะครับ กับดอกหญ้าแล้วก็ อาหารหัวอาหารนกเขานะครับ อาหารลูกไก่ก็กินเยอะก็ไม่ดีนะครับพี่น้องครับ เราให้กินช่วงที่เขากำลังสร้างกระดูกสร้าง ให้โครงสร้างเขาใหญ่นะครับ เราเพราะว่าหัวอาหารลูกไก่นี่มัน เหมือนกับมี สารเร่งนะครับให้โตเร็วนะครับพี่น้องครับ ให้โตเร็ว นะครับ ก็ ให้กินเยอะก็ไม่ดีนะครับพี่น้องครับ นานๆไปนะครับ ก็ผมไม่กินเฉพาะตอนช่วงเล็กๆแบบนี้นะครับพอโตก็เราก็หยุดนะครับ นะครับมาอัปเดตให้ดูลูก ของเจ้ามดง่ามนะครับ นี่เป็นมดง่าม01กับมดง่าม02นะครับผมสั่งทำ ปลอกขาไปแล้วนะครับยังมาไม่ถึงนะครับยังไม่ถึงก็น่าจะ วันเสาร์วันจันทร์หน้านะครับน่าจะมาถึง ระยะการทำนะครับ ช่างที่เขารับทำเขาบอกว่าประมาณ7วันนะครับ7วัน นะครับเดี๋ยวผมก็ มาอัปเดตได้ดูนะครับตอนที่จะใส่ปลอกขาอะไรนะครับผม ตอนนี้แม่เขาก็ลงรังแล้วนะครับน่าจะไข่ ให้วันนี้พรุ่งนี้นะครับหรือว่าไข่ตั้งแต่เมื่อวานผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับยังไม่ได้ดู นะครับผมก็7วันที่ผมเอาลูกเขาออกมานะครับเห็นเขา จูจีกันทุกวันนะครับ ก็น่าจะมีน้องไวๆนี้เร็วๆนี้นะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับอัปเดตให้ดูลูกนกนะครับ นี่ผมใส่ไว้ให้แบบนี้นะครับเดี๋ยวก็จิกกินหมดนะครับพี่น้องครับก็จิกกินเล่น นะครับ พี่นี่จิกเก่งแล้วนะครับน้องนี่ยัง ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมป้อนอาหารให้เขาตอนเช้าก็เต็มอยู่นะครับยังเต็มอยู่ นะครับพอก็เริ่มจิกกินนะครับเราต้องให้เขากินน้ำด้วยนะครับตอนแรกเราป้อนเปียกเราก็ ไม่ต้องให้กินน้ำก็ได้นะครับเพราะว่าเราป้อนอาหารเราทำอาหารเหลวๆนะครับ ผมทำเหลวนะครับเหลวเหมือนกับ อาหารเหลวเหมือนน้ำนมนะครับเหมือนน้ำนมเหมือนอาหารก็ เหลวๆคือเขาดูดกินน้ำโตเร็วนะครับ แล้วก็ อาหารกระเพาะก็จะได้ไม่แห้งนะครับพี่น้องครับ ถ้าคลำดูนะครับถ้ากระเพาะเขาตึงๆแน่นๆนะครับต้องเอาน้ำให้เขากินนะครับพี่น้องครับ เพราะว่า มันย่อยยากนะครับ นี่ยังนิ่มๆอยู่นะครับพี่น้องครับ ตอนช่วงตอนกลางวันถ้าเราว่างๆนะครับ น้ำผมก็เอามาเนี่ยครับใส่ เขาก็จะกินเองนะครับถ้าเขาหิวน้ำนะครับ แต่นี่เขาก็น่าจะยังไม่หิวนะครับ ไม่กินนะครับพี่น้องครับถ้าหิวก็จะกินเองนะครับก็จะ เอาปากไปโดนเอาน้ำไปโดนปากเขาเขาก็ดูดกินเองนะครับพี่น้องครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่อง ไว้นกเขาใหญ่นะครับ มันขี้ก็ ขี้ยังไม่ได้เช็ดนะครับ ถ้าแม่เขาเก็บหมดนะครับแม่เขาเก็บหมดนะครับ นี่ผมป้อนอาหารไปเมื่อเช้านะครับก็ขี้ออกมา ครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับขอให้พี่น้องทุกท่านมีความสุขนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ